การที่คนรักยังอยู่กับคุณ ใจหนึ่งก็รู้สึกดีว่ายังมีเขาอยู่ในชีวิตต่อไป แต่อีกใจหนึ่งคุณก็เกลียดและแค้นเขา เพราะวีรกรรมคนรักสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับคุณมาก มันกลายเป็นบาดแผล ร้าวลึกอยู่ในใจ ยังรักษาไม่หาย ดังนั้นทุกวันนี้ในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรัก คุณคิดเสมอว่า ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมก็แล้วกัน อยู่ด้วยกันได้ถึงวันไหนก็วันนั้น เพราะคนรักไม่มีวันเปลี่ยน นิสัยสันดานเดิม เคยเป็นอย่างไรก็เป็นอยู่แบบนั้น เข้าทำนองคำโบราณที่กล่าวว่า สันดอนขุดง่ายแต่สันดานขุดยาก ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ โปรดช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง Tarottt Horo ด้วยการกดไลค์กดแชร์ หรือมอบกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะเมื่อชมคลิปจบแล้วหากพึงพอใจผลงาน และท่านใดต้องการมอบรางวัลเป็นสินน้ำใจให้อาจารย์ ขอเชิญกดที่ไอคอน Super Thanks ด้านล่างคลิปนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณ และซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ คอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้ เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของ สิบสอง ราศีค่ะ ดังนั้นเนื้อหาของคลิปนี้จึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก และกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว หรือสิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะ แต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ถือว่าคุณมาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ เอาละชาวราศีพิจิก เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียงบอกเล่าเรื่องราวประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก เรื่องมีอยู่ว่า ราศีพิจิกบางคนอาจตกอยู่ในสภาพเข้าทำนองว่าขว้างงูไม่พ้นคอ เพราะว่าคนรักยังคงทำตัวเป็นภาระให้คุณเหมือนเดิม ก็คุณดูแลคนรักดีซะขนาดนี้ เขาจะไปไหนพ้นล่ะคะ พออาจารย์พูดแบบนี้ อาจจี้ใจดำชาวราศีพิจิกบางคน ที่แต่ก่อนนี้คุณใส่ใจดูแลคนรัก ราวกับว่าเหมือนเขาเป็นลูกของคุณเลยทีเดียวนอกจากคุณจะช่วย support การเงินการทองแล้ว คุณยังเฝ้าพร่ำสอน การใช้ชีวิตในสังคมให้คนรักด้วย เพราะคนรักไม่ประสา วางตัวไม่ถูก วางตัวไม่เหมาะสม ไม่ถนัดในการใช้ชีวิตในสังคม อีกทั้งเวลาที่คนรักมีปัญหา คุณก็มักออกหน้าแทน คอยช่วยเคลียร์ช่วยสะสางปัญหาต่างๆให้เขา อีกทั้งยังให้ความรักความอบอุ่น ดูแลคนรักประหนึ่งลูกในอุทรเลยทีเดียว ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้คุณกับคนรักมีปัญหากัน ในช่วงแรกๆคุณนึกว่าพ้นเวรกรรมแล้ว เพราะว่าคนรักทำตัวอวดดีอวดเก่ง เขาทำตัวราวกับว่าอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคุณ แต่ก็อวดดีอวดเก่งได้ไม่นานค่ะ สุดท้ายก็เหมือนนกปีกหัก บินมาซบลงที่ตักคุณ แถมยังมีหน้ามามัดมือชกคุณด้วยนะคะ บังคับให้คุณต้องดูแลเขา หากว่าคุณไม่ดูแลไม่สนใจ เขาก็จะกล่าวหาว่าคุณใจดำ ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ราศีพิจิกคนใด สามารถฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง และตัดใจเลิกได้อย่างเด็ดขาด ก็ถือว่าคุณพ้นเวรพ้นกรรมแล้วนะคะ ยกเว้นราศีพิจิกที่ยังใจอ่อน และมีสายใยความผูกพันกับคนรักมาก แน่นอนเมื่อคนรักเป็นนกปีกหัก บินมาซบลงที่ตักคุณ คุณก็อดสงสารเขาไม่ได้ เลยต้องรับภาระ ดูแลคนรักเหมือนเดิม คนรักมีความคาดหวังกับคุณสูงมาก อาจเป็นเพราะเขาเคยชินกับความใจดีของคุณแล้วก็ในเมื่อที่ผ่านมา คุณเป็นพ่อพระแม่พระมาโปรดเขานี่คะ เขาจึงคิดเสมอว่า ถึงแม้ว่าเขาจะพลาดพลั้ง หรือทำตัวเลวระยำตำบอลแค่ไหน คุณก็คงจะให้อภัยเขาอยู่เสมอ แต่ว่าในครั้งนี้คุณมีประสบการณ์แล้ว ประสบการณ์ที่เลวร้าย เป็นบทเรียนสอนใจราคาแพง ที่คุณจำจนวันตายเลยค่ะ ดังนั้นคุณจึงคิดว่าจะไม่มีวันให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกแล้วเมื่อคุณคิดแบบนี้ คุณจึงบอกตัวเองว่าจะไม่ใจดีกับคนรักเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว แม้ว่าภายในใจลึกๆคุณยังรักเขา การที่คนรักยังอยู่กับคุณ ใจหนึ่งก็รู้สึกดีว่ายังมีเขาอยู่ในชีวิตต่อไป แต่อีกใจหนึ่งคุณก็เกลียดและแค้นเขา เพราะวีรกรรมคนรักสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับคุณมาก มันกลายเป็นบาดแผล ร้าวลึกอยู่ในใจ ยังรักษาไม่หาย ดังนั้นทุกวันนี้ในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรัก คุณคิดเสมอว่า ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมก็แล้วกัน อยู่ด้วยกันได้ถึงวันไหนก็วันนั้น เพราะคนรักไม่มีวันเปลี่ยน นิสัยสันดานเดิม เคยเป็นอย่างไรก็เป็นอยู่แบบนั้น เข้าทำนองคำโบราณที่กล่าวว่า สันดอนขุดง่ายแต่สันดานขุดยาก อีกทั้งคุณยังหวาดระแวง พฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรักมาทำร้ายคุณเหมือนเดิม ซึ่งราศีพิจิกบางคนคงบอกตัวเองว่าคุณได้เจอเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปของคู่ครอง ด้วยโชคชะตาฟ้าลิขิตกำหนดให้ชาตินี้ คุณต้องมาชดใช้เวรกรรมให้เขา แต่ด้วยเหตุที่ราศีพิจิกรู้จักนิสัยและพื้นฐานการดำรงชีวิตของคนรักเป็นอย่างดีสาเหตุอะไรทำไมคนรักมีความคิดน้อยมีวุฒิภาวะต่ำไม่ถนัดในการใช้ชีวิตในสังคมความบกพร่องทั้งหลายทั้งปวงที่ว่ามานี้เกิดจากปมชีวิตในวัยเด็กของเขาพอคิดขึ้นมาคุณก็สงสารเขาแต่คุณก็รู้ดีว่าเวลาคุณใจดีกับเขามากเกินไปคนรักก็มักจะเหลิงแล้วทำตัวลำปามไม่ให้เกียรติคุณอีกทั้งยังชอบเอาเปรียบคุณด้วยและเมื่อคุณมีประสบการณ์เลวร้ายมาแล้วคุณจึงระมัดระวังตัวเพื่อป้องกันไม่ให้คนรักมาเอาเปรียบคุณเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วต่อมาไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ราศีพิจิกน้อยใจในโชคชะตาตัวเองบางครั้งคุณเฝ้าถามตัวเองว่าไม่รู้ว่าชาติที่แล้วคุณไปทำเวรทำกรรมอะไรกับเขาไว้ชาตินี้คนรักถึงได้มาทวงหนี้กรรมเอากับคุณซึ่งตั้งแต่รักกันมาจนถึงวันนี้คุณถือว่าได้ทำดีกับเขาจนถึงที่สุดแล้วคุณเคยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาอย่างที่ไม่เคยทุ่มเทให้ใครมาก่อนซึ่งราศีพิจิกบางคนยังไม่เคยดูแลญาติพี่น้องเท่ากับดูแลคนรักคนนี้เลยแต่คนรักก็ไม่มีจิตสำนึกเหมือนคุณทำคุณคนไม่ขึ้นถ้าวันนี้คนรักต้องการอะไรจากคุณอีกคุณคิดว่าเขารีดเลือดปูแล้วค่ะเพราะคุณไม่มีอะไรจะให้เขาอีกแล้วการที่ราศีพิจิกมักโดนคนรักเอาเปรียบอยู่เสมอคุณจึงไม่ไว้ใจคนรักและหวาดระแวงไปหมดหรือถ้าหากว่าคนรักเป็นคนชอบพูดจาส่อเสียดประชดประชันแดกดันคอยซ้ำเติมคอยด้อยค่าพฤติกรรมเลวร้ายแบบนี้เหมือนเรามีคนรักเป็นหอกข้างแคร่คอยทิ่มแทงเราทุกวันทุกวันทุกวันถ้าหากว่าใครเจอแบบนี้ก็เทียบเท่ากับว่าคุณอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์เป็นพิษหรือ Toxic Relationship สุดท้ายชาวราศีพิจิก ในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันราศีพิจิกไม่สามารถเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงกับคนรักได้เพราะมันไม่สมควรคนรักไม่มีวุฒิภาวะมากพอที่จะรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตคุณและในขณะเดียวกันคุณก็จะพยายามรู้ทันคนรักเลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้ระหว่างราศีพิจิกกับคนรักเปรียบเสมือนหนูกับแมวคอยชิงไหวชิงพลิบเพื่อให้ทันกันไม่ให้เสียเปรียบกันการที่ราศีพิจิกมีประสบการณ์การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรักแล้วดังนั้นคุณจึงพยายามกดอารมณ์ข่มความรู้สึกลงได้ซึ่งคุณรู้ดีว่าขืนคุณวีนเหวี่ยงใส่คนรักเหมือนเมื่อก่อนทำแบบนั้นไปแล้วมันก็เป็นเพียงแค่ความสะใจแต่แล้วคุณก็มาเจ็บใจทีหลังเพราะคนรักเขามีความดื้อด้านและไม่สนอะไรถูกอะไรผิดเมื่อคุณตระหนักได้ดังนี้ประสบการณ์สอนว่าถ้าคุณจะเอาชนะคนรักคุณต้องใจเย็นจัดการเขาแบบเนียนๆให้เขาไม่รู้ตัวซึ่งราศีพิจิกบางคนท่องไว้ในใจเสมอว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้เอาละราศีพิจิกคะเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะชี้แนะชาวราศีพิจิกว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีพิจิก Pay attention to the red flags ราศีพิจิกคะไพ่ใบนี้มีความหมายว่าให้ระวังสัญญาณเตือนบางอย่างถ้าราศีพิจิกคนใดมีคนรักเป็นคนดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองเขาเคยชินกับความใจดีของคุณและเขาไม่เคยคิดว่าคุณจะใจดำกับเขาเขาคิดเสมอว่ามีคุณคอย support อยู่เสมอและถ้าหากว่าวันนี้คุณใจดำกับเขาไม่ช่วยเหลือไม่ดูแลเขาเหมือนเมื่อก่อนคนรักอาจไม่พอใจแล้วงอนแต่ดีกรีระดับความงอนของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะใครนิสัยก้าวร้าวก็จะฟาดงวงฟาดงาแรงกรณีนี้ถ้าคุณจะเก็บรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ก็คงต้องลดลาวาศอกลงให้เขาจัดการปัญหาตามความเหมาะสมนะคะบนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริงของคุณอาจารย์จะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะถ้าหากว่าคุณยังไม่เลิกเราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้าว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีพิจิกในเดือนหน้านะคะ